สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องไอซ์อีกเช่นเคย วันนี้นะคะน้องไอซ์จะพาทุกคนเนี่ยไปเล่นเกมรีสอร์ทนั่นเอง แต่ก่อนที่ทุกคนนะคะจะไปรับชมเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้น้องไอซ์ด้วยนะคะ นั้นปะไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะช่วงนี้นะคะน้องไอซ์ปิดเทอมนะคะ ก็เลยไม่ได้มีเวลาถ่ายคลิปเลยนะ มัวแต่ไปเที่ยวเนี่ย ปะไปดูกันค่ะว่ามันจะเป็นยังไง วันนี้นะคะน้องไอซ์จะพาทุกคนเนี่ยมาเปิดรีสอร์ทนะคะ เป็นรีสอร์ทของตัวเองเลย อย่างแรกเราก็ต้องมารับรางวัลก่อนนะคะ ไปดูกันค่ะว่าเกมนี้นะคะ มันจะสนุกขนาดไหนและมันขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลย นี่นะก็จะเป็นรีสอร์ทของน้องไอซ์นะคะ น้องไอซ์เพิ่งเลเวลที่สิบห้า ยี่สิบห้านะคะ ขออภัยค่ะ ยี่สิบห้านะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ แต่ว่าที่ใครเลเวลเยอะๆแล้วเนี่ย อื้อหือ บอกเลยนะคะ รีสอร์ทเขาเนี่ยแน่นไปหมดเลยนะคะ ของเยอะมาก นี่ค่ะ ของน้องไอซ์ก็โล่งๆนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรมาก นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ มีไฟด้วย นี่ดู <laughs> ทุกคนดูเครื่องนวดตัวสิ โห เขาจะตายไหมน่ะ นี่นะคะ เราก็จะมีโรงงานต่างๆนะคะ เพื่อผลิตของกินหรือของใช้นะคะ ให้ลูกค้าของเราเนี่ยได้ซื้อกันได้นะคะ เราก็จะได้มีรายได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ นี่ของน้องไอนะคะ มีสระน้ำด้วย นี่มีแต่คนเล่นสระน้ำนะคะ สงสัยชอบ น้องไอก็ชอบเหมือนกันนะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะ รีสอร์ทของน้องไอนะคะ นี่ถ้าใครอยากเล่นนะคะ ก็ลองโหลดมาเล่นกันนะคะ บอกเลยว่าสนุกมาก นี่นะคะสระน้ำโห มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่นะคะ แล้วก็จะมีให้เราสามารถซื้อที่ได้ด้วยนะคะ เพื่อขยายที่นั่นเอง จากเล็กๆก็ให้แบบซื้อที่เยอะๆนะคะ กลายเป็นที่แบบใหญ่ๆได้เลย นี่ นี่นะคะ มี lifeguard ด้วยนะ สุดยอด โอเคค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบอุปกรณ์นะคะ ในการดำน้ำอะไรอย่างนี้ หรือว่ายน้ำนะคะ มีชูชีพด้วยนะคะ แล้วก็มีชิงช้าสวรรค์ค่ะ นี่ แล้วก็มีให้นอนอาบแดดนะคะ นี่เต็มไปหมดเลย มีห่วงยางด้วยค่ะ แล้วก็จะมีพวกแบบของเล่นอะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับเด็กก็ได้นะ มีเยอะอยู่นะเนี่ย นี่นะคะ ชั้นสอง มีถึงชั้นสามเลยนะคะ มีหลายชั้นมาก นี่อันนี้นะคะก็ขยายที่นะคะ เพื่อซื้อที่ได้นะ น้องไอซ์ก็ซื้อไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ มาดูกัน อันนี้นะคะเป็นร้านลุงแจ่มนะคะ น้องไอซ์ตั้งชื่อเองนะ ร้านลุงแจ่มนะคะ ให้เราใช้หัวใจซื้อนะคะ ซื้อของต่างๆ อันนี้เราก็สามารถซื้อได้จากผู้เล่นของคนอื่นได้นะคะ เราก็สามารถขายของได้เช่นกันนะ นี่นะคะ เราก็จะขายของได้แบบนี้ สามารถตั้งราคาได้ด้วยนะ นี่นะคะ ตั้งราคาแบบนี้เลย น้องไอซ์ขายแบบแพงๆไปเลยนะคะ จะได้ได้เงินเยอะหน่อย โอเคค่ะ อันนี้นะคะ ร้านลุงหมูนะคะ นี่ ร้านลุงหมู อันนี้น้องไอซ์ก็ตั้งชื่อเองเช่นกันนะคะ สุดยอดไปเลย นี่ค่ะ เขาก็จะขายของต่างๆ มีจานอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้นะ น้องไอซ์ก็ซื้อของนะคะ นี่ แล้วมันก็จะมีกำจัดด้วยนะคะ คือ น้องไอซ์เนี่ยซื้อของเยอะเกินไป มันก็จะมีตู้เก็บของค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นเหมืองแร่ เหมืองแร่เราก็จะแบบมาเก็บพวกอะไรอย่างนี้นะคะ บางทีมีเงินด้วยนะ น้องไอซ์ก็เลยชอบมาเก็บที่นี่บ่อยๆ นี่นะคะก็จะเป็น หีบนะคะ ให้เราแบบว่าจุ่มในหีบก็ได้นะคะ นี่ก็เยอะมากเลยนะคะ บอกเลยนะคะ เล่นเกมเนี้ยไม่มีเบื่อเลยค่ะ สนุกมาก โอเคค่ะ มาลองจุ่มกัน ยิ่งกว่ากล่องจุ่มอีก อันนี้เป็น หีบจุ่ม ไปดูกันนะคะว่าน้องไอจะได้อะไร อุ้ย น้องไอได้นี่นะคะ เป็นแท่งทองนะ สุดยอดไปเลย โอเคค่ะ นั้นสำหรับวันนี้นะคะ น้องไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่ก่อนที่จะไปอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊งๆ เป็นกำลังใจให้น้องไอด้วยนะคะ อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะ สนุกมากเลย บุยบุย